สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะ พี่ยะเองค่ะ วันนี้นะคะอาจจะแปลกใจมีหน้าโผล่มาหน้าจอด้วยนะคะ วันนี้พี่ทำคลิปนี้เป็นพิเศษนะคะ เพื่อฉลอง สองหมื่น ซับนะคะ ของช่อง DIY Yahae ค่ะ อยากจะมาขอบคุณน้องๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ มากดติดตามหรือว่าช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือว่าจะเข้ามาสื่อสารพูดคุยกันใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคำแนะนำนะคะ เอ่อเพื่อเป็นการขอบคุณน้องๆนะคะ พี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆมาแจกกันนะคะสำหรับเอ่อเพื่อร่วมสนุกสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีนี่เลยนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะที่พี่เคยทำรีวิวไว้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เห็นว่าน้องๆให้ความสนใจกันเยอะก็เลยคิดว่าอยากจะเอามาแจกค่ะ คิดว่าน้องๆน่าจะอยากได้กันนะคะ พี่จะแจกทั้งหมดนะคะ สี่รางวัลค่ะ ก็จะมี สี่ คนนะคะที่ได้สติกเกอร์เซตพวกนี้ไปนะคะ ถ้าใครที่ได้รางวัลนะคะ พี่จะจัดส่งให้ถึงบ้านเลย ก็จะส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ ในหนึ่งคนนะคะ ในหนึ่งแพ็กเกจนะคะ จะมีสติกเกอร์สามชุดนะคะ ก็จะมีแบบเป็นแบบรูปแบบใหม่นะคะ จะเป็นพวกแนวนี้ค่ะ จะเป็น เป็นแบบบางๆนะคะ แล้วก็เป็นชุดที่เคยรีวิวไปนะคะ เป็นตัวนูนๆ ก็พี่จะสุ่มลายให้นะคะ แล้วก็จะแพ็คลงซองให้ แล้วก็ส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ โดยกติกานะคะ ใครที่อยากได้ก็ไม่ยากเลย จะร่วมสนุกกันด้วยการ คอมเมนต์นะคะ ลงมาที่ใต้คลิปนี้ว่าน้องๆนะคะ ชอบคลิปไหนในช่อง DIY Yahae มากที่สุดนะคะ ก็ระบุชื่อคลิปมาแล้วก็ใส่เหตุผลมาให้นิดนึงว่าทำไมถึงชอบนะคะ ชอบเพราะอะไร แล้วก็ค่ะพี่จะประกาศผลนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ สองทุ่มตรง เพราะฉะนั้นก็น้องๆอย่าลืมนะคะ เข้ามาตรวจสอบรายชื่อของตัวเองด้วยว่ามีรายชื่อของเราไหมนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ พี่จะเลือกนะคะ คอมเมนต์ทั้งหมดนะหกคอมเมนต์นะคะ ก็จะเรียงลำดับจาก หนึ่งถึงหก ที่ชอบมากที่สุดนะคะ ใน หนึ่งถึงสี่ เนี่ยได้รางวัลแน่นอนนะคะ แต่ว่า ในส่วนของรายชื่อที่ ห้า และ หก เนี่ย พี่จะเลือกไว้สำหรับเป็นรายชื่อสำรองนะคะ ก็คือหลังจากวันที่ประกาศนะคะ สาม วัน ก็คือภายในวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้น้องๆนะคะ ที่มีรายชื่อใต้คลิปนี้ เอาชื่อที่อยู่นะคะ ไปแจ้งพี่นะคะ ใน inbox เพจนะคะ ในแฟนเพจของพี่ เดี๋ยวพี่จะขึ้นชื่อเพจไปให้ตรงนี้นะคะ ส่วนภายใน สาม วัน ถ้าในหนึ่งในสี่นะคะ ไม่ ไม่มี มีคนที่ไม่มาแจ้งชื่อที่อยู่นะคะ พี่ขออนุญาต ให้น้องต้องสละสิทธิ์นะคะ พี่ก็จะเลือกจากรายชื่อที่ห้าและหกขึ้นมาแทนนะคะ ก็สรุปว่ากติกาเป็นอันเข้าใจแล้วนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่จะเข้าไปตอบให้นะคะ ออกจะทยอยอัพคลิปใหม่ให้นะคะ ทุกวันเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง DIY Yahae ด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ปุ่มแดงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่อัพขึ้นมานะคะ ก็จะพยายามหา คลิปหรือว่าวิธีการทำ diy เก๋ๆน่ารักน่ารักหรือว่าทำง่ายๆมาฝากน้องๆกันต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ